เอาแล้ว
ยังครับ
ยังมากินข้าวล่ะ
จะไปไหนกันยังไม่รู้นะครับมาตามไปก่อนตามไปก่อน ตามไปก่อนตามไปก่อนไปไหนไม่รู้ตามไปก่อนขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นผาเลยนะ
ไปเลี้ยงข้าวหน่อยนะสิครับไป
ลาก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 
ไปไปไป
ลากยาว
ไปสิครับเดี๋ยวพากินข้าวกันดีกว่า
นี
เพราะว่า
่
พา สาวมนต์พี่ชายไปเลี้ยงข้าวหน่อยไป ไม่ได้เลี้ยงข้าวพี่ชายเลย สาวชายพี่ชายจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไหนไม่รู้ ก็มาดูนะมาให้กำลังใจพี่ชายหน่อยสิ ก็ฝาก FC ครับอุดหนุนสินค้านะในนามพี่ชายด้วยนะ FC ครับนะ ในนามพี่ชาย Channel ด้วยนะครับ FC ครับหรือสาวมนก็ได้เนาะเป็นกำลังใจให้กัน พี่ชายก็จะได้มีเงินนะครับบูนะนะครับนะบ้านตัวเองด้วยเนาะ
บูรณะ
บูนะ
วัดนะพี่
อ๋อนั่นวัดเหรอ
ต่อเติมต่อเติม
ต่อเติมต่อเติมต่อเติมนะครับซีก็มาสิครับเดี๋ยวเราพา
ครับผม
พี่ชัยจะพาไปกินข้าวที่ไหนไม่รู้นะ จ้าครับเดี๋ยวจ้า
ผมคาดอยู่แล้ว
เอาเหรอพี่อ่ะ
ผมคาดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไปสิครับนะวันนี้พาแอดมินช่องมนโอมแล้วก็ช่องมนป้าแตนนะครับมาเที่ยวกันนะครับนะ
ครับผม
มาเที่ยวกันมาเปลี่ยนบรรยากาศ
ทัวร์ทัวร์
วันนี้ให้ลุงพักให้สิครับให้ลุงนอนนะครับผมก็พาแอดมินมาทำคอนเทนต์
ในเวลาส่วนตัวลุงเนาะ
นะส่วนตัวแกบ้างนะสินะเราก็
ตื่นมาถึงกับอึ้ง
ไปไหนกันวะ
หายหมดเลย
ลุงพลตื่นมาอึ้งแน่เลย เป็นมอไซค์
มาแล้วนะครับ
ไปสิครับ
ซิ่งซิ่งซิ่ง
พี่ชัยพาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนไม่รู้ไปกันแกบอกว่ากลางหมู่บ้านเด็ดมากพี่ที
ร้านดังร้านดัง
ร้านดังนะครับเดี๋ยวเรา
ร้านดังร้านดัง
ไปดูที่ร้านกันว่า เรา มีอะไรกินกัน นะครับนี่สิครับพาวันนี้ขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงนะเลี้ยง
ครับผมครับ
พี่ชายด้วยเลี้ยงสามมนด้วยนะครับก็เลี้ยงอีกนะครับนะเลี้ยงทุกวันนะครับ
ขอบคุณครับ ยังเลี้ยงอีกครับ
เลี้ยงทุกวันเมื่อวานก็เลี้ยงมาครับ ถ่ายคลิปไม่ค่อยได้ตังค์หรอกครับเนาะก็เลี้ยงหมด
ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่นะพี่
ไป
ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆ
สาธุเพราะเราได้เงินมา200,000เหมือนปู่ให้เรามา
ครับ ครับครับ
เราจะไปซีเรียสอะไรล่ะใช่ป่ะ
ครับผม
เดี๋ยวจะไปใส่หลังคา เผยแล้วนะครับเผยแล้วนะครับ
รอดูนะพี่รอดูนะถ่ายคลิปให้ดูเลยนะ
เราจะ ใส่หลังคา เดี๋ยวมาทำคอนเทนต์กัน
ถึงแล้ว
ไม่ตอนพี่ติดตั้งพี่ถ่ายคลิปเลยนะ
อ้าว มา
ตอนเขาติดตั้ง
อ๋อร้านนี้เหรอ อ๋อซี
เอ้าร้านนี้เคยมาแล้วทีนึง
เคยมาใคร
นี่แหละ
มากับพี่ชัยหน่อย
มากับพี่ชัยนะ
เหรอ
ครั้งเดียวครั้งเดียวนี่ครั้งที่สอง
ครั้งเดียวอันนี้ครั้งที่สอง
ไป ชาวบ้านเขาตกใจไหมนะเราถือกล้อง
เขาชินละ
ไป
ครับโอ้โหบุกร้านก๋วยเตี๋ยวดังแห่งบ้านอินแปงนะครับผม เฮ้ย
เจอแม่ค้าคนสวยสิครับนะ
เอาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
เจอแม่ค้าคนสวยสิครับ มีอะไรครับแม่ค้า
มีก๋วยเตี๋ยวส้มตำค่ะ
มีใจไหมคะ
น้ำปั่น ใจมีอยู่แล้ว
นี่ค่ะ หาแต่งานให้ดีครับ
อย่านะอย่านะ
อย่า หาแต่งานให้ดีครับ
เอาอะไรพี่
มานี้วันนี้มาเป็นเจ้าภาพเลี้ยงสาวมนต์หน่อยนะ เป็นเจ้าภาพเลี้ยงโอ้โหได้คลิปปังก็ต้องเลี้ยงพี่ชายกับสาวมนต์หน่อย
ปังตลอด
ปังตลอดนะครับ
มาไปดูไปดู มีเส้นอะไรบ้าง
ไปไปไป ตำบลเอาอะไรสั่งเลยนะ
ไปดูหม้อเขาหน่อยไปดูหม้อหน่อย
เอาน้ำบริการตัวเองนะจ๊ะ
ไปดูหม้อต้มเขาหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตทานนะครับ
ร้านเด็ดของพี่ชัย
โอ้ส้มตำก็มีขออนุญาตทานนะครับ มีเมนูอะไรบ้างแม่อุ้ยร้อนแน่นอนเลย
มีขาวมีเหลือง
มีน้ำตกบอก
เตี๋ยวหมูน้ำตก
พี่แก้วอะไรก่อน
เอาเส้นใหญ่น้ำตก
20ค่ะ
พิเศษ
พี่ที่เอาอะไรนะ
ใหญ่น้ำตก
สองสอง
สองสองพิเศษ
ใหญ่น้ำตกสองมี40 30 40 50เอาเท่าไหร่คะ
เอา50จ้ะ
จัดไปจัดไป
เป็นไงเป็นไง
สอง
เออ มีอะไรใส่ไปเลยค่ะ
เส้นใหญ่เป็นแบบไหนพี่
พิเศษเหรอ
พิเศษ
นี่ไงคะ
พิเศษครับ
มาม่าน้ำตกก็50เหมือนกันเหรอคะ
อ๋อนี่ครับ
สองเหรอคะ
สองคนครับ แบบซองแบบนี้
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
มีค่ะมีค่ะเอาแบบซอง
ค่ะ อันนี้คืออะไรครับแม่ครับ
เดือดเดือด
น้ำปั่นไหมครับปั่นด้วยไหมครับ น้ำปั่นมีอะไรปั่นบ้างครับ
ชาเขียวเผือกนมสด
สด
สตรอเบอรี่
เอา
นี่มีสตรอเบอรี่นมเย็น
นมเย็น ผมเอา
มีน้ำผึ้งแล้วก็ชาเย็น
อ่ะเอานมสดปั่น
ค่ะนมสด
ปั่นเออเอาอะไรสั่งนี้สั่งเลย
พี่เอาส้มตำไหม
พี่ชายเอาน้ำอะไร
ผมเห็นปูดองว่ะพี่
สั่งโมน้ำอะไร
อุ้ยหลวงมาไหม
นี่สั่งนี่
เฮ้ยปูดองว่ะปูดองว่ะ
เอาส้มตำด้วย
โอ้โหหอมใหญ่เลย
เหมือนเดิมนะ
ไม่น่าไปเปิดเลย
สั่งนี่ส้มตำชุดหนึ่ง
พี่สั่งเลย เอาอะไร
ก็สั่งเขาดิ
เอาตำอะไรอ่ะ
ตำปูปลาร้าไง
ตำปูปลาร้าหนึ่งนะครับ
เออปลาร้าหนึ่ง
ค่ะ
แซ่บๆนะครับ
ไป
เอาเผ็ดใช่ไหมคะรสจัด
เผ็ดไหมพี่
ไม่จัดมากนะ
เอาพอดีพอดีฮะ
อู้นั่นรสจัด
ปั่นเสียงดังนะคะ
ใช่ผมกินร้านนี้ อันนี้เป็นบ้านผู้นำชุมชนด้วย
ผู้ใหญ่บ้านเหรอ
อะไรนะ คณะกรรมการ
อ๋อ
เรียกประธานอาวุโสที่นี่ครับยังหนุ่มๆอยู่เลย นั่นๆๆเสื้อสีน้ำเงินนะครับ ใช่อยู่เทศบาลเป็น
เดี๋ยวไปนั่งนู่น
ก็เรียกเป็นอบตเป็นเทศบาลเยอะที่เนี่ยครับเยอะมาก
ครับผม
นี่สิครับนะ
คนที่อยู่ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่เขาก็เป็นอันนี้
เฮ้ยจกเลยจกเลยเอ้า
เอาจริงนะเนี่ย
4,000
ไม่กำลังดิวอยู่กำลังดิวกันอยู่ แกกำลังหาให้อยู่
เอาไปเลย4,000เนี่ย
เอาเลยพี่
กำลังหาให้อยู่หาให้อยู่
โอ้
แต่ห้ามผ่อนนะ
เพราะมันลดนะเมื่อกี้5เนาะเหลือ4แล้ว
เอาไป4,000ไป
อีกหน่อยอีกหน่อย
ไม่ได้กลับถึงหน้าเรือสาม
ไม่ได้ไม่ได้3ไม่ได้ ของแพงของแพง
นี่ทำอะไรครับนี่ลงคลิป
ครับ
โอ้เด้งนะเมื่อกี้พี่ชัยเด้งนะ
นะครับ
ของพี่ชัยเด้งนะเมื่อกี้
ไอ้นั่นคลิปไอ้นั่นครับ
คลิปอะไร
คลิปอะไรนะ
ลงหลังเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้งอ่ะ
คลิปแรกอะที่พี่นาทีมาไง
ที่มากินกับ
อ๋อนี่เพิ่งลงคลิปแรก
พี่ชัยเนี่ย
ไม่คลิปที่สองอันนี้คลิปที่สอง
นานแล้วนะ
ร้านอะไร
ตอนนี้ไอ้ร้านนี่แหละ ที่มีไอ้
ใช่
ฤดู
มะม่วงมะม่วง
ใช่ที่นี่
มีมะม่วงด้วย
ลำไยก็มีามาก็มีลำไยให้กินฟรี
ถ้ ที่นี่นะ
นั่นเนี่ยครับต้นลำไยกินฟรีชาวบ้านเขาก็มาเอาที่นี่
มันเป็นวิถีของชาวบ้านนะ
เพราะว่าเขาจะใช้ระบบแลกมีกล้วยมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนกันนี่วัดอินแปลงบอก
ครับบ้านดินแปลง
หมู่
หมู่2ครับ
หมู่2
บ้านเลขที่ผมก็88หมู่2
88
88
โอ้เลขสวยเลขสวย
เอาอีกอย่างนี้อีก8 8 2 2 8 8 8
โอ้แปด
โอ้ยสามมน
ผมเลยไม่ขึ้นหัวข้อเลขที่ไง ตอนนั้นไม่ขึ้นอ้าว
เลขมงคลค่ะ
ใช่
เป็นเลขมงคลนะ
พี่ชัยไม่ขึ้นหรอพี่ทีขึ้นเอง
88หมู่2รวมกันแล้วได้เลข9ตกท้ายเลย
8 8 16
16 17 18 18 8กับบวก1เป็นเลข9ตกเลข9
เลข8มันเป็นเลข
มงคล
เลขมงคล
88เป็นเลข
Infinity เนอะ
เลของค์ปู่ด้วยไง
ใช่
ก็เลยโชคดีไปได้
ตอนที่จะซื้อที่แปลงนี้ก็จุดธูปขอปู่
ใช่
ให้ปู่ช่วยหา
ตอนแรกเราหาเป็นปีไม่ได้ แต่ว่าพอน้ำมนต์ไปจุดธูปขอปู่น่ะ2 วันมั่งเสียบอยโทรบอกว่าพี่มีที่ตัวหนึ่งที่พี่ต้องการเลยสวยมากมาดู
คือจุด เสียบอยเดินเข้าไปหาเลยว่าที่แล้ว
ไอ้ที่แล้วก็เลยมาดู
หมดเลย
ดูอุ้ยสวยงามเลยเนี่ย
แล้วพอมาได้
น้ำไฟ
ก็ขอปู่อีก
อะไรครบหมดเลยนะแล้วเน็ตแรงด้วย
น้ำไฟอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ก็ได้ละรอเชื่อม
รอเชื่อมนะ
สวยสวยงาม
เพราะองค์ปู่
เพราะกล่องมันอยู่กล่องมันจะอยู่ไปปลายในกล่องเนี่ย
ก็องค์ประทานให้
ของ กล่องไม่ได้ของ TOT นะฮะ
หลอดแบนเหรอ
AIS
AIS
ใช่
ไฟเบอร์
ไฟเบอร์ มีของไฟเบอร์กับของ TOT
ชุมสายมาแล้ว
ครับ เอ้า ขายพร้อมกันนี่เลย
โอ้ยแกมาแต่นานแล้วแกมาแต่นานแล้ว
โอ้โหสุดยอด